สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามากันร้านที่ มีมาซาล่าโดซ่าขายนะคะ FC อยากเห็น มาซาล่าโดซ่า ที่อินเดีย ร้านนี้จะขายเป็นขนมหวานด้วย แล้วก็เป็นอาหารใต้ก็จะมีมาซาล่าโดซ่า อะไรอุตปาม อิดลี่ประมาณนี้นะคะ แล้วนอกนั้นก็จะเป็นอาหารเหนือปกติ อันนี้เป็นเมนูนะคะ ตัวเล็กมาก มองไม่เห็นหรอก แต่เรารู้อยู่แล้วว่าเราจะสั่งอะไร ก็เป็นมาซาล่าโดซ่านะคะ ส่วนคุณลูกสาวอยากกินขนมหวาน เขาก็เลยสั่งขนมหวานมากิน ไม่รู้แหละแม่หญิงลุยก่อน ชิ้นใหญ่เลยจานไปหน่อยหนึ่ง ไม่จานสิ อันนี้เขาเรียกว่า ถาดหลุม มีช่องหลายช่อง ที่นี่ในร้านอาหารนะคะ จะไม่มีเสียงแตร แต่จะมีเสียงคนคุยแทน อันนี้เป็นไส้มันฝรั่งข้างในนะคะ อันซามเบอร์ คล้ายๆแกงส้มบ้านเรา เปรี้ยวๆ ซอสมะเขือเทศ ไม่ใช่ซอสสำเร็จรูปนะคะ เป็นชัตนี แล้วก็ มะพร้าวชัตนี อาหารชนิดนี้เวลากินก็ใช้ช้อนส้อมนะคะ เป็นปกติ แต่ก็มีบางคนนะเขาจะใช้มือ จะมีความมุมมามนิดนึง เพราะว่าแผ่นมันใหญ่เอาหล่น เราก็ตัก แผ่นแป้งกินเข้าไปนะคะ พร้อมไส้มันฝรั่ง แล้วก็จะซด น้ำแกงไปด้วย ให้มันโล่งคอ มันก็จะเป็นความมันๆของมันฝรั่งนะคะ มีมาซาล่า มีเครื่องเทศ เสร็จแล้วก็ ตัดด้วยความเปรี้ยวของแกง คือมันก็เข้ากัน มีคนขอแจม แล้วถ้ามันเลี่ยนไปนะคะ ก็ตักชัตนี่ ซึ่งมีความเปรี้ยวความหวานในตัว เข้าปากไปอีก คือไม่แปลกใจว่า อาหารใต้ชนิดนี้มาเป็นที่นิยมไปทั่วประเทศได้ยังไง คือเขามีความครบเครื่องของเขาอยู่แล้ว คำสุดท้าย และแล้วก็หมดนะคะ แต่คลิปหน้ามาดูว่าแม่หญิงจะกินอะไรต่อ